สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูสามชั้นกรอบผัดพริกเกลือค่ะ เป็นเมนูที่ใครๆก็ชอบทาน แชร์กันด่วนๆเลยนะ เอาไว้ทำตอนว่างๆ หรือเอาไว้ทำทานวันนี้ก็ได้ หมูสามชั้นกรอบนอกนุ่มในผัดเข้ากันกับพริกและกระเทียมหอมๆคือเข้ากันเวอร์ หรือใครพร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ ไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป เทใส่ให้เยอะได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำหมูสามชั้นที่ต้มไว้ลงไปทอดเลยค่ะนำส่วนหนังลงไปทอดก่อนได้เลย ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆให้สุกดี ทอดกลับไปกลับมาให้สุกทั่วกันทั้งชิ้นดีเลยค่ะ เมื่อสามชั้นกรอบของเราสุกทั่วกันทั้งชิ้นดีแล้วนำขึ้นมาพักไว้สะเด็ดน้ำมันได้เลย เมื่อเสร็จแล้วนำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ หั่นแบ่งครึ่งก่อน จากนั้นก็หั่นได้เลย หั่นให้เป็นชิ้นๆดีเลยนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมสับผัดได้เลยค่ะ ผัดให้กระเทียมของเราเนี่ยส่งกลิ่นหอมดี จากนั้นตามด้วยพริกแดงจินดาสับแล้วก็ผัดได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดของเราเนี่ยให้เข้ากันดี เมื่อเสร็จแล้วตามด้วยหมูสามชั้นที่ทอดไว้ค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยตามด้วยเกลือ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส เมื่อส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยผัดได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี ผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากัน จากนั้นตามด้วยต้นหอมซอยแล้วก็ผัดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ผัดให้เข้ากันดีเลย กลิ่นหอมน่าทานมาก ไปค่ะ ไปเตรียมเสิร์ฟกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูสามชั้นกรอบผัดพริกเกลือ เมนูที่บอกเลยว่าเลิศมาก เห็นแล้วคือน่าทานสุดๆสามชั้นกรอบนอกนุ่มในผัดให้เข้ากันกับพริกกระเทียมคือดีงามมาก ใครที่อยากทำตามเจ๊แชร์ไว้เลยนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ